ค่ะ ทฤษฎีที่ว่าถ้าแม่ขี้คร้านแล้วลูกสิเฮ็ดงานเป็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาว ฝึกให้นางซักผ้าตากผ้านะคะ ซักผ้า รับผิดชอบซักผ้านะคะ ซอยพี่สาวเนาะ ซอยพี่เดีย แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานค่ะ ส่วนพี่แดนนั่นหลานผู้ชาย ให้นึ่งข้าวยามมื้อแลงค่ะ พวกแม่พวกป้าก็สบายขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ คันเฮาบ่เฮ็ดให้เขา เขาก็สิได้เฮ็ดเองค่ะ ฝึกไปในตัวเรื่อยๆ จ้า ลูกเราจะได้แข็งแกร่งขึ้นนะคะ ลูกสาวอยู่ชั้น ป.5 ค่ะ ฝึกให้นางซักผ้าตากผ้าค่ะ ตากผ้า ผ้าซิ่นให้คุณยาย